ฝนตกต่อเนื่องยาวๆหลายวันวันนี้ สี่สิบเก้า จังหวัดพร้อมรับฝน ระวังพื้นที่สีแดง สวัสดีค่ะวันเสาร์ที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาติดตามรายงานสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ หลายพื้นที่เริ่มมีฝนตกโปรยปลายลงมาหลายๆพื้นที่ยังคงเฝ้ารอน้ำฝนอย่างใจจดใจจ่อถึงแม้ว่าจะมีพายุชบาเคลื่อนตัวเข้ามาทางบริเวณทะเลจีนใต้ทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงนำความชื้นเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่สามารถทำให้ฝนนั้นตกในทุกพื้นที่ได้ ซึ่งในวันนี้จะมีฝนเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น สี่สิบเก้า จังหวัด และยังมีพื้นที่เสี่ยงภัยสีแดงอีก สิบเก้า จังหวัด อีกทั้งฝนที่เกิดขึ้นจะเกิดกันแบบยาวๆต่อเนื่องจนถึงวันไหนและพายุจะเคลื่อนขึ้นฝั่งพร้อมทั้งอ่อนกำลังลงเมื่อใดไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากโมเดลสภาพอากาศพ่อแม่พี่น้องทุกท่านจะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเราได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาภาคเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณสปป.ลาว ประกอบกับอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วยจากลักษณะอากาศดังกล่าวส่งผลให้ในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่ น่านอุตรดิตถ์และตากอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ย ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีนครปฐมและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาและปัตตานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส จากลักษณะอากาศของประเทศไทยเราดูเหมือนว่าฝนที่เกิดขึ้นยังคงกระจายตัว เนื่องจากมีพายุเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั้งในบริเวณประเทศอินเดียมหาสมุทรแปซิฟิกรวมถึงทะเลจีนใต้สามลูกนี้ที่เกิดขึ้นจึงมีการแบ่งแยกความชื้นเข้าหล่อเลี้ยงตัวพายุจึงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกกระจายตัว แต่หลังจากที่พายุได้เคลื่อนขึ้นฝั่งไปแล้ว การดึงดูดความชื้นของตัวพายุจะลดลงทำให้ความชื้นที่หมุนวนอยู่แล้วจะเข้าปกคลุมในบริเวณประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นจึงทำให้ตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่สิบกรกฎาคมปริมาณน้ำฝนในประเทศไทยจะเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งในช่วงเวลาดังกล่าวร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาและสปป.ลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยยังคงมีกำลังแรงจึงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกกันอย่างต่อเนื่องและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ส่วนคลื่นลมในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังแรงโดยทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนเส้นทางของพายุชบานั้นในขณะนี้ยังคงอยู่ในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีความเร็วสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุชบานี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็ว สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าในช่วงวันที่ สองถึงสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนตอนใต้แต่มรสุมที่พัดเข้าหาประเทศไทยยังคงมีกำลังแรงซึ่งจะเห็นได้ว่าฝนที่เกิดขึ้นยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายวันจนสิ้นสุดของโมเดลในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอดมินและทีมงานขอส่งกำลังใจและขอให้ฝนชุดนี้เข้าไปตกในพื้นที่ที่พ่อแม่พี่น้องกำลังต้องการน้ำฝนอยู่นะคะ ส่วนในบริเวณพื้นที่ที่ไม่ต้องการน้ำฝนก็ขอให้ฝนได้หยุดลงบ้างจะได้ออกกรีดยางและทำภารกิจประจำวันกันได้นะคะนอกจากนี้จากสภาพอากาศที่ยังคงค่อนข้างแปรปรวนขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยค่ะสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ